สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชมสุดยอดรถไฮเปอร์คาร์ Apollo Intensa Emozione หรือที่เรียกกันย่อๆว่า Apollo IE กันนะครับ โดยโมเดลที่อยู่ในมือผมนี้เป็นงานจาก TPC แบรนด์ของฮ่องกงในสเกล 1:64 นะครับ ซึ่งบริษัทผู้ผลิตที่ได้ลิขสิทธิ์นี้ก็คือ Pico Model บนกล่องก็จะเห็นว่ามีข้อความ Cross กับ Top Art นะครับ โมเดล Apollo คันนี้จะเป็นงานเรซินนะครับผม แพ็กเกจก็จะมีกล่องครอบอะคริลิกใส ตัวรถโมเดลจะวางอยู่บนฐานอะคริลิก 2 ชั้น พร้อมกับป้ายเพจโลหะบอกชื่อรุ่น ซึ่งคันสีส้มคันนี้จะผลิตจำนวนจำกัด limited เพียง 699 คันเท่านั้นครับ แต่ถ้าเป็นรถคันจริงเนี่ย ถือว่าเป็นรถไฮเปอร์คาร์ระดับ super rare เลยนะครับ เพราะว่าจะผลิตเพียงแค่ 10 คันเท่านั้นครับ Apollo นี้เป็นบริษัทผลิตรถจากประเทศเยอรมันนะครับ โดยโปรเจกต์นี้ได้ร่วมมือเป็น partner กับ HWAAG บริษัทผู้เชี่ยวชาญการพัฒนารถในวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับตำนานจากประเทศเยอรมันเช่นกันครับ ภายในของโมเดลก็ทำละเอียดมาให้พอสมควรนะครับ แต่อาจจะส่องมองไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ผมเลยนำภาพภายในอันล้ำสมัยของรถคันจริงมาฝากให้ชมกันครับผม detail รายละเอียดสวยๆ อย่างเช่นจานเบรกคาลิเปอร์เบรกก็ทำมาให้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ รายละเอียดของที่ปัดน้ำฝนกระจกมองข้าง ช่องสกู๊ปช่องดักลมต่างๆ ก็ทำออกมาให้สวยงามนะครับ ยิ่งส่วนท้ายรถที่มีทั้งท่อไอเสียสปอยเลอร์ diffuser หรือจะ wing หลังก็ทำออกมาได้สวยสมส่วนดีครับ ที่ผมประทับใจ Amazing เลยก็จะเป็นขายึด wing หลังที่บางและคมเยี่ยมไปเลยครับ ในส่วนของเพลทใต้ท้องรถนั้นก็จะเรียบๆไปเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่การพิมพ์ปั๊มลายชื่อรุ่นต่างๆ Apollo IE คันจริงนั้นเป็นรถไฮเปอร์คาร์ที่ใช้เครื่อง NA ไม่มีระบบไฮบริดหรือมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์เป็นเครื่อง V12 สูบ 6.3 ลิตร พละกำลัง 780 แรงม้า เสียงคำรามของเครื่องยนต์เนี่ยให้ความดิบสมกับชื่อรุ่นที่หมายความถึงอารมณ์ความรู้สึกอันแรงกล้าดุดันครับ โมเดล Apollo Intensa Emozione คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสะสมมากๆอีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ